เรื่องเราจะใช้ธรรมะจากการวิ่ง รับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างไร หนึ่ง มีไม่เท่ากับเป็น ทำข้อนี้พระไพศาลสอนไว้ครับว่าการมีโรคภัยกับตัวนั้น เราก็แค่มีมัน แต่เราไม่ได้เป็นมันนะครับ มันต่างกันระหว่างการพูดว่าผมเป็นมะเร็งกับผมมีมะเร็ง ผมใช้แง่คิดต่อยอดจากคำสอนนี้ว่าในเมื่อทุกสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นการมีมะเร็งจึงเข้าข่ายว่าเราไม่มีมันเช่นกัน คือเมื่อมีได้ก็ไม่มีได้เป็นของคู่กันอะไรอย่างนั้นครับ การคิดว่าเราเป็นมะเร็งมันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นสิ่งนั้นไปแล้ว มันครอบงำ overwhelm เราไปหมดสิ้น ทั้งที่จริงมันก็ไม่ใช่นะครับ ทั้งที่เราก็ยังเป็นเรา มันแค่มาอยู่อาศัยในตัวเราแค่นั้น หรือเราแค่มีมันชั่วคราวแค่นั้นแหละครับ สอง และในการวิ่งเนี่ยเรามีความแข็งแกร่งหรือเราเป็นความแข็งแกร่งกันครับเพื่อนๆ เรามี endurance หรือเราเป็น endurance เรามีสถิติหรือเราเป็นสถิติที่ยกตัวอย่างมาสามอันเนี่ยเพราะผมคิดว่าเราพูดติดปากกันค่อนข้างชัดแล้วครับ กับที่ยกมาถามเนี่ยเพราะว่าทั้งสามอย่างเนี้ยถ้าเราทำเราก็มี แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มี เพราะนั้นมันชัดเจนมากๆครับว่าเราแค่มีมันครับ แต่เราไม่ได้เป็นมันสักหน่อยเลย สาม แต่การวิ่งนั้นน่ะมอบอย่างหนึ่งให้เราที่เราเป็นได้นะครับ นั่นคือหัวจิตหัวใจนักวิ่งครับ ผมว่าสิ่งนี้บียอนจากแค่การมีไปไกลแล้วครับ เพราะกว่าเราจะสร้างหัวจิตหัวใจนักวิ่งขึ้นมาได้เนี่ย มันสั่งสมมันบ่มเพาะใช้เวลากันนานครับ มันทุ่มเทมันขัดเกลาจนคนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนจากคนธรรมดาธรรมดาเป็นคนบ้าไม่เหมือนใครขึ้นมาเนี่ย เพราะพอเราเป็นนักวิ่งแล้วอ่ะมันติดตัวเลยครับ มันครอบคลุมชีวิตจิตใจเราไปหมดสิ้นครับ มันไม่ใช่แค่การมีครับ ที่วันหนึ่งเราอาจสูญเสียสิ่งนั้นไปได้ง่ายๆล่ะ ผมไม่รู้แล้วก็บอกไม่ได้ว่าการเป็นนักวิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นแล้วเป็นเลยเหมือนกันขี่จักรยานหรือเปล่านะครับ อาจขึ้นกับว่าเขาผู้นั้นเนี่ยบ่มเพาะการเป็นนักวิ่งถึงจุดถึงแก่นถึงขั้นไหนนะครับ แต่ที่ผมพอบอกได้ก็คือถ้าถึงจุดจุดนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไม่หายครับ สี่ แต่ท้ายที่สุดของที่สุดแล้วเนี่ยธรรมะจากการวิ่งไม่ได้สอนผมให้แค่ว่าเราเป็นนักวิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ยังสอนผมอีกหลายอย่างว่า เราไม่มีไม่อยู่ไม่เป็นอะไรกับอะไรทั้งสิ้นแหละครับ ใครพบความจริงข้อนี้ก่อน ก็เหมือน finisher ที่เข้าเส้นชัยก่อนล่ะครับ บางทีเพื่อนผู้วิ่งน้อยๆ วิ่งเพียงเหงื่อซึมๆ jog สามโลห้าโล อาจเป็นเพื่อนผู้ค้นพบความจริงข้อนี้แล้วก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายแล้วข้อเขียนในวันสุดท้ายของปี สองห้าหกหก เนี้ย ผมขอฝากข้อธรรมข้อนี้ไว้ให้แก่เพื่อนๆนะครับ เลือกที่จะมีหรือจะเป็นกันตามอัธยาศัยนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายของปี สองห้าหกหก Aoo Run